วันนี้ไปเริ่มกันที่ผู้บัญชาการทหารบกนะคะได้ตรวจเยี่ยมพร้อมมอบนโยบายให้แก่กำลังพลที่ปฏิบัติราชการในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ที่ค่ายประเสริฐสงครามอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในการประกอบพิธีถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้รับฟังการบรรยายสรุปแผนงานและผลการปฏิบัติงานที่สำคัญโดยมีพลโทสวราชแสงผลแม่ทัพภาคที่ 2 กล่าวต้อนรับคณะผู้บัญชาการทหารบกและพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีสรุปผลการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงในห้วงที่ผ่านมาพร้อมมอบนโยบายการปฏิบัติงานให้หน่วยกองพลฐานราบที่ 6 ให้ความเร่งด่วนในการพิทักษ์เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์สนับสนุนการจัดกิจกรรมโครงการหน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจรวมทั้งการปฏิบัติตามศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนอย่างเต็มขีดความสามารถและสมพระเกียรติทั้งในด้านการป้องกันประเทศการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนการบรรเทาภัยพิบัติและการช่วยเหลือประชาชนการเป็นกำลังหลักในการแก้ไขปัญหาวิกฤตของชาติการสนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาต่างๆทำให้ประเทศชาติสามารถฟันฝ่าอุปสรรคและวิกฤตการณ์มาได้จนถึงปัจจุบันรวมทั้งการพัฒนาขีดความสามารถของกำลังรบการพัฒนาคุณลักษณะผู้นำของผู้บังคับหน่วยทหารในทุกระดับและการพัฒนาระบบการฝึกต่างๆทั้งเป็นบุคคลและเป็นหน่วยอันจะส่งผลให้กองทัพบกมีความพร้อมและสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพสามารถปฏิบัติภารกิจและแก้ไขปัญหาของชาติให้ลุล่วงไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและนำกองทัพบกไปสู่ความเป็นกองทัพบกชั้นนำของภูมิภาคและเป็นที่เชื่อมั่นศรัทธาของประชาชนตลอดไปและถึงแม้ว่าการเมืองมีการเปลี่ยนแปลงแต่การทหารต้องคงอยู่เพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติและประชาชน ต่อมาผู้บัญชาการทหารบกได้รับฟังการบรรยายการฝึกทหารใหม่เฉพาะหน้าที่ที่หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารช่างที่ 6 กองพลทหารราบที่ 6 และพบปะหน่วยฝึกทหารใหม่เฉพาะหน้าที่ของหน่วยขึ้นตรงกองพลทหารราบที่ 6 ผ่านระบบประชุมทางไกลและพบพูดคุยทหารใหม่จากสถานพินิจจำนวน 4 นายทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารบกให้ความสำคัญกับการให้โอกาสกับผู้ที่มีใจรักและสมัครมาเป็นทหารโดยเฉพาะกลุ่มที่ต้องการการสนับสนุนอาทิเยาวชนจากสถานพินิจหากได้มาเป็นทหารก็จะเป็นการสร้างความภาคภูมิใจในตนเองหรือว่าเยาวชนจากโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ก็จะได้มีทางเลือกในการดำเนินชีวิตเพิ่มโอกาสให้กับผู้ที่สมัครมาเป็นทหารแต่ยังไม่สามารถผ่านการทดสอบเพื่อต่อยอดเป็นนักเรียนนายสิบอาจด้วยเหตุผลทางด้านวิชาการหรือร่างกายให้พิจารณาสนับสนุนให้เป็นทหารอาสาหรือข้าราชการในส่วนงานอื่นๆของกองทัพต่อไป จากนั้นผู้บัญชาการทหารบกได้ตรวจเยี่ยมการฝึกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติของกำลังพลของหน่วยกองพันทหารม้าที่ 21 กองพลทหารราบที่ 6 พร้อมพบปะกำลังพลเน้นย้ำหน่วยให้มีการพัฒนาขีดความสามารถของหน่วยให้สามารถที่จะปฏิบัติภารกิจสนับสนุนการปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุหรือแผนป้องกันประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้มอบรถจักรยานให้กับนักเรียนตามโครงการจักรยานสานฝันปันสุขในพื้นที่ชุมชนรอบค่ายเพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่นักเรียนได้ใช้ประโยชน์สร้างความสัมพันธ์อันดีความเชื่อมั่นและศรัทธาที่ดีแก่หน่วยทหารพร้อมได้พบให้โอวาทแนวทางการปฏิบัติงานให้แก่กำลังพลของหน่วยกองพลทหารราบที่ 6ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมคณะเดินทางต่อไปยังมณฑลทหารบกที่ 27 ค่ายประเสริฐสงคราม จังหวัดร้อยเอ็ดเข้าสักการะอนุสาวรีย์พลตรีพระยาประเสริฐสงครามและสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพร้อมรับฟังการบรรยายสรุปการปฏิบัติงานของหน่วยและตรวจการฝึกอบรมวิชาชีพทหารกองประจำการและตรวจเยี่ยมความเป็นอยู่ของครอบครัวบ้านพักกำลังพลของหน่วยที่พักอาศัยภายในค่ายประเสริฐสงครามพร้อมได้มอบสิ่งของผลิตภัณฑ์อาหารให้ครอบครัวของกำลังพลใน10เพื่อไว้ใช้ประกอบอาหารบำรุงขวัญกำลังใจกำลังพลและครอบครัวจากนั้นผู้บัญชาการทหารบกพร้อมคณะได้ตรวจเยี่ยมหน่วยกรมทหารราบที่ 6 ค่ายบดินทร์เดชาจังหวัดยโสธรพร้อมมอบถุงยางชีพเพื่อการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ด้อยโอกาสตามโครงการถุงยางชีพเพื่อการศึกษาโดยการนำสิ่งของเครื่องใช้และสื่อการเรียนการสอนไปมอบให้กับเด็กนักเรียนและมอบรถจักรยานให้กับนักเรียนตามโครงการจักรยานสานฝันปันสุขในพื้นที่ชุมชนรอบค่ายรับฟังการบรรยายสรุปการปฏิบัติงานของหน่วยหลังจากนั้นค่ะได้เดินทางไปยังหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 16 รับฟังการบรรยายสรุปและตรวจการฝึกฐานใหม่เฉพาะหน้าที่ของหน่วยและพบปะฐานใหม่จากสถาน